กราบสวัสดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนเด้อจ้า ยินดีต้อนรับสู่ช่องน้องยุสาวลาวใต้นะจ๊ะ มาพบมาพ้อกับน้องยุคือเก่าจ้า เช่นเก่าเช่นเดิมนะจ๊ะพ่อพี่น้องจ๋า พ่อแม่พี่น้อง ก่อนอื่นนะคะ น้องยุก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อ ที่ในคลิปเมื่อวานนี้เนาะ น้องยุก็ได้ตอนขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะ แต่น้องยุใส่คำว่าขอบใจเนาะ ซึ่งคำนี้นะคะ น้องยุเนาะก็คือสามารถใส่ทุกๆ คนเนาะ บ่ว่าจะเป็นเด็กน้อยผู้ใหญ่เนาะ แต่น้องยุลืมไป ไม่ได้ลืมหรอก คือในคลิปนั้นน้องยุพูดเร็วไปหน่อยเนาะ ก็เลยลืมคำว่าขอบคุณนะคะพ่อแม่พี่น้องนะ น้องยุก็ขอโทษพ่อแม่พี่น้องคนไทยเบิดสุผู้สุคนนะคะ ขอโทษพ่อแม่พี่น้องนะคะ ขอโทษลุงป้าอาวอานะคะ ที่ใช้คำนี้เนาะจ๊ะเนาะ กะเรียนรู้กันไปเรื่อยๆ พ่อพี่น้อง กะอย่างที่บอก ภาษาลาวกับภาษาไทยนะพ่อพี่น้อง ฟังดูเนาะเหมือนแบบจะคล้ายกันนะ แต่จริงๆ เวลาตีความหมายออกมานะ มันจะไม่ค่อยเหมือนกันเนาะ ถ้าไปรู้ลึกๆ จริงๆ อ่ะ มันจะความหมายเดียวกัน แต่การใช้ภาษาจะไม่เหมือนกันเนาะ โอเค พ่อพี่น้องจ๋า วันนี้น้องยุก็จะมามีพี่น้องเนาะ คนลาวหลายคนเนาะ ก็ถามเข้ามาเรื่องน้องยุที่ไปลงคลิปนะคะ เปลี่ยนเล่มพาสปอร์ตนะ ค่อนข้างที่จะถามมาบ่อยเนาะ จะมาทำเป็นคลิปตอบพ่อแม่พี่น้องแล้วกันเนาะ คือเรื่องเปลี่ยนเล่มพาสปอร์ตเนาะ มีข้อข้องใจหลายพ่อแม่พี่น้องเนาะ ว่าบัตรขาดหรือว่าบัตรหมดอายุสามารถเปลี่ยนได้ไหม เปลี่ยนได้บ่เนาะ น้องยุก็เลยสิมาบอกว่าเปลี่ยนได้อยู่จ้ะ กะเดี๋ยวเบอร์สถานทูตนะคะ น้องยุจะใส่ไว้ตรงนี้เนาะจ้ะเนาะ กะสามารถโทรไปสอบถามอีกทีหนึ่งเนาะว่าเอกสารที่ต้องเตรียมไปเปลี่ยนนั้นมีหยังแด่เนาะ แต่วันนี้น้องยุก็จะมาบอกคร่าวที่ได้เฮ็ดมานะจ๊ะเนาะ คือที่ต้องเตรียมไปก็คือพาสปอร์ตเล่มเก่าเนาะที่เฮาขาดเนาะ หรือว่าหมดอายุ แล้วก็บัตรสำเนาประชาชนของเฮาเองนะคะ แล้วก็สำเนาทะเบียนบ้านนะคะ ที่ซีร็อกซ์ออกมาแล้วเนาะ แล้วก็ถ้ามีนายจ้างก็เอาประวัตินายจ้างไปนิดหน่อยเนาะว่าเราอยู่กับนายจ้างคนไหนเนาะ นั่นแหละพ่อแม่พี่น้องก็ลองไปดูเนาะ ก็ค่าเปลี่ยนสำหรับตอนยุเปลี่ยนเนาะก็ 3,500 บาทนะคะ ก็ไม่แพงแต่ก็ไม่ถูกนะคะพ่อพี่น้อง แต่เราก็ต้อง อีหยังเขาเรียก เราก็ต้องทำเนาะ เผื่ออยากให้มันถูกต้องตามระเบียบกฎหมายหั้นแหละพ่อพี่น้อง เพราะว่าการที่เฮามาทำงานหรือว่ามาท่องเที่ยวอยู่ประเทศไทยนะคะ ถ้าจะให้ดีที่สุดก็คือ ต้องอยากให้มีบัตรทำงานเนาะ เวลาเฮาไปไสมาไสกะสิได้เดินทางสะดวกสบาย อีกอย่างหนึ่งเวลาเอาตรงๆ เนาะ อีหยังมันก็แนมบ่เห็นพ่อแม่พี่น้อง เวลาเฮาเกิดหยังขึ้นมาน่ะ อย่างน้อยน่ะ เขามาเบิ่งพาสปอร์ตเฮา เพิ่นก็ฮู้ว่าเฮาเป็นคนบ้านใดเมืองใดแขวงใดนั่นเองพ่อแม่พี่น้อง เพื่อความปลอดภัยเนาะ อย่างที่บอก อีกอย่างก็ให้พ่อแม่พี่น้องคนลาวเนาะ คือแบบ อิหยังเขาเรียกอะ การปฏิบัติตามระเบียบกฎหมายเนาะของประเทศไทยเนาะ ในเมื่อเฮามาอาศัยบ้านเพิ่นเมืองเพิ่น เฮาก็ต้องเคารพระเบียบกฎหมายของเพิ่น มันจะเป็นการดีนั่นเองนะพ่อแม่พี่น้องนะ ก็นั่นแหละ พ่อแม่พี่น้องคนลาวคนใดเนาะที่ว่าสอบถามน้องยุเข้ามาเนาะ ก็สามารถมาเบิ่งคลิปนี้ได้เด้อ แล้วก็ถ้าไผต้องการที่จะไปก็ คือน้องยุไปมื้อนั้นเนาะ น้องยุไปมื้อนั้นไปทาง น้องยุลงอยู่ MRT ห้วยขวางเนาะ แล้วก็นั่งรถสองแถวเข้ามา ค่ารถสองแถวประมาณ 8 บาทเนาะ ถ้าอยากประหยัดงบ แต่ถ้าแบบอยากไปไวมาไวก็สามารถนั่งวินไปได้เนาะ ราคา 60 บาทเนาะ ก็ถือฮอดสถานทูตเลยเนาะ ก็บ่ไกลบ่ไกลพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าน้องยุก็นานๆ บ่ได้ค่อยได้ไปแถวนั้นเนาะ ก็บ่ค่อยรู้ว่า แต่ว่ารู้แต่ว่าอยู่ซอยประชาอุทิศ พ่อแม่พี่น้องก็โทรไปสอบถามได้เด้อจ้ะ พ่อแม่พี่น้องลาวเฮาเนาะจ้ะเนาะ นั่นแหละ คลิปนี้ก็บ่มีหยังสิเว้าพ่อแม่พี่น้อง ก็อย่างที่บอกแหละ น้องยุเองก็ทำคลิปมาก็ปีหนึ่งแล้วเนาะ ก็ความรู้ก็อาจจะบ่ค่อยมีปานใดเนาะ อาจจะเว้าผิดเว้าถูก บางครั้งถ่ายคลิปก็เว้าสถานที่แห่งหนึ่งเป็นแห่งหนึ่งหั้นนะพ่อแม่พี่น้อง น้องยุก็พอมาดูในคลิปอะ เราพูดออกมาได้ไงเนาะ บางทีมันก็ลืมนะพ่อแม่พี่น้องนะ จริงๆ ยุก็อยากจะให้แบบไม่มีคำตกหล่นนะ ในการพูดจาเนาะ แต่ว่าบางทีมันก็ลงตกหล่นบ้างนะคะ น้องยุก็กราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆ เด้อ น้องยุก็ถือว่าเป็นประสบการณ์เนาะ ในการที่เฮามาทำ ณ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทั้งละทุกสุ หมดสู่ผู้สู่คนเนาะ ที่แบบว่าเอ็นดูน้องยุเนาะ แล้วก็ให้ข้อคิดนะคะ บอกสอนน้องยุนะคะ น้องยุจะมาปรับใช้นะในชีวิตประจำวันเนาะ โอเค พ่อแม่พี่น้องจ๋า คลิปนี้นะคะ ยุเองก็บ่มีหยังนะพ่อแม่พี่น้องนะ ปีใหม่นี้นะคะ น้องยุก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องนะ เมิดสู่ผู้สู่คนนะจ๊ะ แบบสุขภาพแข็งแรงนะคะ ร่ำรวยเงินทองนะคะ สุขสมหวังในทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ และถ้าแบบไผมีโอกาสก็ไปทำบุญพ่อแม่พี่น้องเนาะ ปีใหม่เนาะจ๊ะเนาะ ไปทำบุญเพื่อเสริมสิริมงคลให้กับตัวเฮาเนาะ ซึ่งน้องยุเองก็จะไปอยู่จ้ะ แต่ว่าเดี๋ยวรอลุ้นในคลิปเนาะว่าน้องยุจะพาพ่อแม่พี่น้องไปไหนนั่นเองนะคะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า โอเคค่ะ น้องยุเองก็จะมาจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อ แล้วพบแล้วพ้อกับน้องยุใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายจ้า